สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับและสำหรับเกมเปิดหัวฤดูกาลพรีเมียร์ลีกก็จบไปแล้วนะครับเรามาพูดคุยกันดีกว่าครับในเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้4-2ซึ่งเตะตั้งแต่คู่แรกเลยครับวันศุกร์ตอนตี 2โอ้โหเวลานี่ชีช้ำคนเอเชียเหลือเกินซึ่งผมก็ต้องบอกว่าไอ้ช่วงพิธีการต่างๆในช่วงก่อนเริ่มเกมกับในช่วงตอนต้นเกมเนี่ยผมตื่นไม่ทันคือผมแม่งก็ตั้งนาฬิกาปลุกไป4รอบไงตี 1:45 ตี 1:50 ตี 1:55แล้วก็ตี 2ก็คือตั้งมันทุก5นาทีนั่นแหละครับแต่สุดท้ายสะดุ้งตื่นมาตอนตี 2:10 นาทีก็ไม่เป็นไรครับเริ่มเกมไปนิดเดียวแต่ว่าผมก็พลาดในช่วงการยืนไว้อาลัยกับการแปลอักษรบนอัฒจันทร์ที่เป็นชื่อของดิโอโก้ โจต้าแต่ก็นั่นแหละครับมันก็นิดหน่อยไม่เป็นไรและคือหลังจากที่ผมมานั่งดูได้ไม่นานเนี่ยดราม่าแรกก็มาเลยครับมาโกสเชเนซี่จับบอลพลาดครับและผมว่าเขาก็คงตกใจนั่นแหละเอามือไปปัดลูกบอลเฉยเลยและมันก็ทำให้เอกิติเก้เนี่ยเขาเสียจังหวะไม่อย่างนั้นนะหลุดเดี่ยวไปแล้วและในตอนที่ผมดูภาพถ่ายทอดสดเนี่ยครับผมก็คิดว่า เซเนซี่เขาปัดบอลไม่โดนด้วยซ้ำจนมาเห็นภาพช้าเนี่ยครับที่มันเห็นว่าโดนที่ปลายนิ้วแต่ว่าประเด็นก็คือกรรมการแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยครับเขาไม่ได้เป่าว่าเป็นลูกแฮนด์บอลและก็ไมเคิลโอลิเวอร์ที่เป็นกรรมการ VAR เขาก็ไม่ได้แย้งอะไรมาครับคือตอนนั้นนะผมก็รู้แหละว่า VAR เขาเช็คอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไม เช็คแล้วมันถึงไม่มาแจกใบแดงให้กับเซเนซี่วะจนมันมีคำแถลงการมาจากพรีเมียร์ลีกครับเขาบอกว่าลูกเนี่ยกรรมการ VAR ซึ่งก็คือไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยที่มองว่ามันไม่เข้าข่ายกฎ DOGSO คือเขามองว่ามันไม่ชัดเจนนะครับเขามองว่าถึงแม้ว่าเอกิติเก้จะสามารถครองบอลได้แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเอกิติเก้จะหลุดเดี่ยวได้จริงๆหรือเปล่าพอผมอ่านคำแถลงการพรีเมียร์ลีกจบนะผมแบบโอ้โหแม่งไม่มีอะไรจะพูดเลยคือมันชัดเจนเลยครับว่ากรรมการแม่งเล่นบอลไม่เป็นคือผมที่เล่นบอลมาทั้งชีวิตนะครับเล่นเป็นกองหลังด้วยบอกเลยว่าไอ้จังหวะเนี่ยกองหลังไม่มีทางวิ่งทันกองหน้าอยู่แล้วจับบอลพลาดกว่าจะพลิกตัวกลับมา balance มันก็เสียไปแล้วครับแถมต้องมาวิ่งตามเอกิติเก้ที่วิ่งเร็วมากๆด้วยอ่ะคือลำพังปกติแล้วอะครับตามมาตรฐานของนักเตะที่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งที่วิ่งช้ากว่ากองหน้าอยู่แล้วยิ่งต้องมีการพลิกตัวหันหลังกลับไปด้วยนี่โอ้โหยังไงมันก็ไม่ทันกองหน้าเขายืนหันหน้าเข้าหาประตูกองหลังกว่าจะพลิกตัวขึ้นมามันไม่มีทางทันนะครับยังไงมันก็ไม่ทันผมก็เลยไม่เข้าใจว่าถ้าเช็คแล้วเห็นว่า มือมันไปปัดโดนบอลน่ะทำไมมันถึงไม่เป็นใบแดงอันนี้ไม่เข้าใจแต่ว่า นะคือถ้ามาพูดถึงมาตรฐานของกรรมการอังกฤษแล้วอ่ะก็โอเคแม่งเข้าใจก็ได้วะแต่ขณะเดียวกันครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ดันไปเหยียดผิวใส่อองตวนเซเมนโยอีกเกมมันก็ได้หยุดลงไปแป๊บนึงคือตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันมีแฟนบอลหัวใจวายอยู่บนอัฒจันทร์หรือเปล่าเพราะว่ามันก็เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไงแต่สุดท้ายดันเป็นเรื่องของการเหยียดผิวและก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับไอคนที่เหยียดผิวเนี่ยแม่งดันเป็นคนที่ต้องนั่งวีลแชร์อีกอ่ะก็คือไม่รู้แหละครับว่าเขาอาจจะแค่เจ็บขาเดินไม่ได้หรืออาจจะเป็นคนพิการครับแต่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามึงแม่งเป็นคนพิการแล้วเดินไม่ได้นะแล้วมึงไปเหยียดผิวใส่คนอื่นอีกนะนี่มันปี 2025 แล้วนะเว้ยคือแบบ คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมึงแม่งพิการทางร่างกายแล้วก็จิตใจอ่ะและสุดท้ายมันก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจพาตัวออกจากสนามไปเลยซึ่งก็สมควรแล้วครับสมควรมากๆและก็ไม่รู้ว่ามาตรการการลงโทษของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะมีการแบนห้ามเข้าสนามตลอดชีวิตหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวต้องติดตามข่าวกันต่อไปและสำหรับรูปเกมในครึ่งแรกครับผมคิดว่าครึ่งแรกมันดูน่าอึดอัดเนาะคือมันก็ตามสไตล์อาร์เนอร์สล็อตอะครับที่ครึ่งแรกมันจะ เล่นไม่ค่อยดีมันจะดูเก้ๆกังๆยังไงก็ไม่รู้อะเกมรุกก็ดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เกมรับก็ดูไม่ค่อยเข้าที่แต่อยู่ดีๆมาได้ประตูปลดล็อกขึ้นนำ 1-0 เฉยเลยจากฮูโกเอกิติเก้โดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นเอกิติเก้นี่แหละครับที่เขาลงมาเชื่อมบอลก่อนจะไหลบอลให้กับแม็กก้าแล้วก็ขยับหาช่องให้แม็กก้ามาส่งคืนหลุดเข้าไปยิงขึ้นนำ 1-0 สำหรับเอกิติเก้นะครับผมรู้สึกว่าเขาสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วนะเล่นดีมีส่วนร่วมกับทีมได้ค่อนข้างเยอะอย่างในครึ่งหลังนะครับในจังหวะที่ทีมขึ้นนำ 2-0 เขาก็เก็บบอลไว้กับตัวดึงกองหลังไป2คนรอให้โคดี้กักโปเนี่ยวิ่งตัดเข้ามาที่ด้านในก่อนไหลบอลให้ด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างพอดีเป๊ะมากๆและโคดี้กักโปก็ยิงดีด้วยครับไม่ต้องยิงแรงแปเบาๆเสียบมุมลูกนี้ผมชอบมากเลยในเรื่องของการเข้าทำแต่มาถึงเรื่องที่มันทำให้ผมค่อนข้างจะแปลกใจเนาะมันก็คือเรื่องของการเปลี่ยนตัวคือการที่มิลอสเคอร์เคชเขาโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยครับคือผมก็ไม่ได้แปลกใจมากเท่าไหร่เพราะว่าเคอร์เคชเขาโดนใบเหลืองไปแล้วและเกมเนี่ยเซเมนโยก็หูเล่นดีเหลือเกินเก็บบอลได้เลี้ยงบอลได้พลิกบอลได้เร็วคล่อง คือยังไม่ต้องไปนับถึง2ประตูที่เขาสามารถยิงได้ในเกมนี้นะครับคือตั้งแต่ก่อนที่เขาจะยิงได้แล้วอะเซเมนโยผมว่าเขาเล่นดีมากๆตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วแต่ว่าในส่วนของแบ็คขวาเนี่ยครับที่ผมค่อนข้างจะแปลกใจเนาะว่าทำไมอาร์เนอร์สล็อตเขาถึงเปลี่ยนวาตารุเอนโดลงมาแทนเจเรมี่ฟิมปงโดยที่เอนโดเนี่ยเขาก็ไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพไงคือเขาอาจจะเล่นเซนเตอร์ได้แต่ว่ามันแบ็คขวากับแบ็คซ้ายพวกนี้มันเล่นยากนะมันวิธีการเล่นมันค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรเลยอะคือคำว่าเล่นยากของผมเนี่ยมันไม่ได้แบบยากถึงขนาดว่าเล่นไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งในสนามฟุตบอลเนี่ย11ตัวจริงเนี่ยครับแบ็คอะคือตำแหน่งที่เล่นได้ง่ายที่สุดแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆจะให้คนที่เล่นตำแหน่งเซนเตอร์หรือว่ากองกลางตัวรับไปเล่นในตำแหน่งแบ็คเนี่ยที่มันต้องใช้ความคล่องตัวค่อนข้างสูงและโดยปกติแล้วคนที่เล่นกองกลางตัวรับกับคนที่เล่นเป็นเซนเตอร์เนี่ยความคล่องตัวก็จะสู้คนที่เล่นตำแหน่งแบ็คไม่ได้แต่ว่าผมก็เพิ่งจะมารู้เหตุผลในช่วงตอนจบเกมไงที่อาร์เนอร์สล็อตเขาบอกว่าเจเรมี่ฟิมปงเขารู้สึกแปลกๆตรง hamstring ก็โอเคครับพอได้ยินแบบนั้นมันก็เข้าใจได้เพราะว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ก็ยังไม่หายเจ็บและการที่เอาเอนโดลงมาเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดเนี่ยมันก็กลายเป็นเป้าให้บอร์นมัธเขาเจาะถึงแม้ว่าไอ้ลูกที่ถูกตีไข่แตกมันเป็น2-1อ่ะมันจะไปโทษวาโตรุเอนโดไม่ได้ครับเพราะว่าโดมินิกโซโบสไลเขาเสียบอลตอนที่ทีมกำลังเล่นเกมรุกคือจังหวะเนี่ยดอมเขาเล่นยากไปหน่อยนะจะมาส่งไขว้และก็โดนดักทางได้แทนที่เขาจะมาแปะง่ายๆให้กับเอนโดที่ยืนรออยู่ซึ่งมันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าและพอโดนไล่มาเป็น 2-1 เนี่ยครับเกมของลิเวอร์พูลก็รวนไปเลยแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับถึงแม้ว่าวาโตรุเอนโดเนี่ยเขาจะไม่ได้มีข้อผิดพลาดที่มันเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ไอจุดแบ็คขวาเนี่ยมันก็กลายเป็นจุดที่ทำให้บอร์นมัธเขาเน้นมาโจมตีใส่เป็นหลักเกมรับของลิเวอร์พูลก็เป๋อยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับจนจังหวะที่มันโดนสวนกลับจากหน้าปากประตูของบอร์นมัธเนี่ยที่เซเมนโยเขามาได้บอลตั้งแต่หน้ากรอบเขตโทษของตัวเองครับแล้วก็ลากยาวขึ้นมา มีผู้เล่นบอร์นมัธ4คนกองหลังลิเวอร์พูลเหลือแค่2คนก็คือฟานไดกับอีบูโกนาเต้แต่ว่าเซเมนโยเลือกที่จะไม่ส่งให้เพื่อนเลือกที่จะยิงเองแล้วก็ยิงเฉียบขาดมากๆแต่ว่าถ้าลูกนี้มันยิงไม่เข้านะครับเซเมนโยแม่งโดนด่ายับอ่ะและพอถูกตีเสมอครับอาร์เนอร์สล็อตอยู่เฉยไม่ได้แล้วและผมก็ลุ้นแหละครับในฐานะที่ผมเป็นแฟนของเคียซ่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้วเนี่ยครับตั้งแต่เอริโกเคียซ่าจนมาถึงเฟเดริโกเคียซ่าและก็ดีใจมากๆที่ได้ย้ายมาร่วมทีมยูเว่อีกหนึ่งทีมที่ผมเชียร์ก่อนจะย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลทีมที่ผมรักมากกว่ายูเว่อีกโคตรดีใจอ่ะแต่ว่าสล็อตเขาก็ไม่ให้โอกาสไงคือผมก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้โอกาสแบบนี้ก็อยากให้เขาย้ายทีมไปเลยเพื่ออนาคตของตัวเขาเองแต่ว่าวันนี้ครับหลังจากที่เคียซ่าเขาได้โอกาสลงสนามมาซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังหรอกครับว่าเขาจะสามารถยิงประตูได้ระดับความฟิตของเขายังขาดไปเยอะมากแต่สุดท้ายเคียซ่าเนี่ยแหละครับที่สามารถยิงประตูได้ในนาทีที่ 88 พาทีมขึ้นนำ 3-2 ผมแม่งตะโกนลั่นห้องอ่ะลูกเมียหลับอยู่แต่แม่งโอ้โหแบบ มันยั้งตัวเองไม่ไหวจริงๆอ่ะและโชคดีที่ลูกเมียไม่ตื่นไม่งั้นนี่งานเข้าส่วนประตูสุดท้ายครับซาร่าที่วันนี้ดูเงียบมากๆเลยเนาะคือมันไม่ได้เหมือนกับซาร่าที่พวกเราคุ้นเคยกันครับจนเหมือนกับว่าในวันเนี้ยเขาไม่น่าจะมีชื่ออยู่บน scoreboard แล้วล่ะแต่ว่าสุดท้ายจังหวะที่มันไม่มีอะไรเลยวาตารุเอนโดเคลียร์บอลทิ้งขึ้นหน้าบอลมันก็พุ่งออกไปตรงบริเวณด้านข้างเนาะก่อนซาร่าเขาจะไปเก็บบอลได้และมุมที่ซาร่าเขาจะยิงได้เนี่ยมันต้องเป็นจังหวะตัดเข้าในแค่อย่างเดียวแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาและผมก็รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันครับว่าเท้าขวาของซาร่าเนี่ยมันคาดหวังได้น้อยมากๆแต่มันกลายเป็นว่าจังหวะนี้ซาร่าใช้เท้าขวากระแทกบอลเข้าเสา2ไปเลยกลายเป็น2ประตูในช่วงท้ายเกมที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จและสำหรับนักเตะในเกมนี้ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับมันก็จะมีฮูโกเอกิติเก้ที่ผมรู้สึกว่าวิธีการเล่นของเขาในเกมเนี่ยมันเล่นดูแบบมีความมั่นใจมากๆเลยนะครับวิ่งหาช่องฉลาดเชื่อมบอลกับเพื่อนได้ดีบังบอลได้มี speed ในการจังหวะกระชากหนีแนวรับคือเขาดูเป็นคนที่พร้อมจะกลายเป็นแกนหลักของสโมสรได้อะครับและเขาเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเซ็นสัญญาคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักเข้ามาร่วมทีมได้จริงๆอนาคตในตำแหน่งตัวจริงของเอกิติเก้มันจะเป็นยังไงซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าน่าจะได้คือนิวคาสเซิลอ่ะผมรู้สึกว่าเขาน่าจะปล่อยตัวออกมาในช่วงก่อนปิดตลาดหรือว่าอย่างเร็วที่สุดนะครับมันก็ต้องพ้นเกมที่เจอกับพวกเขาในพรีเมียร์ลีกไปก่อนและถ้าสมมติว่าได้มาจริงๆนะครับเขาเนี่ยก็ต้องมาดูกันแล้วว่าโอกาสการได้ลงสนามของฮูโกเอกิติเก้เนี่ยมันจะลดลงไหมเพราะถึงแม้เขาจะสามารถเล่นด้านข้างได้ครับแต่สล็อตก็ดูเป็นโค้ชที่ไม่ค่อยอยากจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของนักเตะไปๆมาๆโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยครับที่เขาดูเหมือนจะมีตำแหน่งตายตัวให้กับนักเตะหลายๆคนส่วนโฟเรนเวียสก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยเนาะคือผลงานของโฟเรนเวียสในช่วงเกมอุ่นเครื่องอะครับมันดูเหมือนเขาจะทำได้ดีกว่าเกมนี้ในเกมอุ่นเครื่องอะครับจังหวะการส่งบอลออกบอลของเขาอะมันดูง่ายแล้วก็ดูไหลลื่นมากกว่าแต่เกมนี้มันดูติดขัดพอสมควรนะครับยังเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าคนที่ผมชอบมากที่สุดในเกมนี้เลยมันก็คือโดมินิกโซโบสไลถึงแม้ว่าเขาจะมีส่วนผิดพลาดทำให้ทีมเสีย2ประตูนะครับแต่ว่า ด้วยผลงานโดยรวมของเขาแล้วอ่ะน่าจะเจอตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขาแล้วอะครับแต่ว่าเมื่อไลอันกราเฟนแบกกลับมาในเกมหน้าก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะว่าใครจะได้เล่นตัวจริงต่อคือการที่ไม่มีกราฟอยู่ในสนามเนี่ยครับมันเห็นผลชัดเจนมากๆถึงแม้ว่าผมจะชอบแม็กก้านะแต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมรับอะครับผมคิดว่ากราฟน่าจะทำได้ดีกว่าส่วนแม็กก้าเนี่ยผมก็อยากให้เขากลับมาทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมเกมเหมือนเดิมแต่ก็ต้องมาดูกันแล้วครับว่าแม็กก้ากับดอมเนี่ยใครจะได้ลงเล่นก่อนกันส่วนเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่น่าเบียดแย่งตำแหน่งได้ครับและฮาวิเอเลียสสุดท้ายแล้วผมว่าเขาน่าจะต้องย้ายทีมนะครับเพื่ออนาคตของตัวเขาเองไม่มีพื้นที่ให้เขาแล้วครับในตอนนี้และถึงแม้ว่าเกมรับจะมีปัญหานะครับแต่ว่าเกมรุกก็ยังพอสามารถทดแทนได้อยู่แต่ให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเนี่ยตลอดทั้งฤดูกาลน่ะมันก็คงไม่ดีแน่ๆครับครึ่งเดือนสุดท้ายในตลาดนักเตะถือว่าน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดีลของ มาร์เกอีหรือว่าอเล็กซานเดอร์อีซักหรือแม้แต่ขาออกก็เหมือนกันที่ไม่รู้ว่าอนาคตของทั้งฮาวิเอลเลียตเฟเดริโกเคียซ่าหรืออาจจะรวมถึงอีบูโกนาเต้ด้วยครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามาเพิ่มไหมหรือว่าจะมีใครย้ายออกไปหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันไปครับโอเคครับและสำหรับในมุมมองผมก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้เก็บ3คะแนนได้สำเร็จพอใจหรือไม่พอใจยังไงบ้างมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันและในเรื่องของตลาดนักเตะคิดว่าจะมีใครย้ายเข้ามาเพิ่มหรือว่าใครจะย้ายออกไปบ้างหรือเปล่ายังไงก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ